เอาเริ่มแล้วเอาเริ่มแล้ว
เป็นเตาไฮเทคนะครับ วันนี้เรามาทดสอบกันตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ โอ้โหดูไฟใต้ล่างจะเป็นยังไง โอ้โหนี่แหละครับประหยัด
เตา ประหยัดน้ำมัน
เขาเรียกเตานะอะไรนะเตาน้ำมันกิโลน้ำมันพืชเก่าๆนี่
เตา นี่ อ่านดูดิ ใช้น้ำมันเก่าน้ำมันนี่
นะ น้ำมันนี่ยังก่อน
น้ำมันพืชน้ำมันในเครื่องก็ได้ครับน้ำมันเครื่องน้ำม
น้ำมันนี่ยังก่อนั
นเก่า
อีหลีบ่
<laughs> มัน
อีหลีบ่เนี่ย
ติดปากพูดไม่ชัด
อีหลีบ่
ลิ้นพัน
น้ำมันเก่าอีหลีบ่เนี่ย นะ
น้ำมันไอ้ ทอดเก่าน้ำมันพืชเก่า
โอ้ยฟังบ่หูเรื่องเลย
มันบอกแล้วพูดไม่ชัดมันติดลิ้นแผ่นลิ้น
ลิ้นมันแข็งเด้ นะ พี่อ้ายลิ้นมันแข็งเด้
ลิ้นแข็งครับลิ้นแข็ง
โอ้โห สมัยก่อนแม่นเจ้าไส้ลิ้นมากบ่
เมาว่าได้ครับเมาว่าชัด ลำบากแก่ตอนแก่เนี่ยว่าพูดไม่ชัด
ลูกดีเด้อเนี่ย นี่เอาน้ำมันพืชที่ไหนมาใส่เนี่ย
น้ำมันนี่ที่เหลือใช้ครับน้ำมันพืชเหลือใช้
โอ้โห
จากทำทุกวัน3 วัน ห้ามทอดถึง3 วัน
แล้วก็เอาที่มันเหลือใช้แล้ว
เอาที่เหลือใช้มาไว้
แถมมานำมาเป็นเชื้อเพลิงได้อีกใช่ไหม
เป็นเชื้อเพลิงตลอดประหยัด
เชื้อเพลิงไม่ใช่เชื้อเพลง ลิ้นแข็ง
อยู่บ้านไม่มีฟืนที่บ้านน้ำนั้นทำขึ้นมาดูเนี่ยดูในคลิปแหละทำ
อันนี้ได้ผลจริงนะ
ได้จริงเลย
อันนี้ก็
หลาน
สมมติว่าถ้าลงทุนก็แค่นิดเดียวไอเนี่ย
แต่ว่าต้อง
น้ำมันอ่ะ
อาศัยว่า
มันต่างกับแก๊สไหม
มันประหยัดอย่างสูงเลย
ใช่น้ำมันพืชเก่าๆเราต้องเอาไปทิ้ง
อย่างมากเลย น้ำมันที่ว่าทอด3 ครั้งเก็บไว้3
แล้วก็เอามานำมาใช้
ครั้งอย่าไปทอดอีกเก็บไว้ทอดไป มาใส่เตา
แล้วถ้าน้ำมันไม่มีทำไงเราก็พยายามทำให้น้ำมันมันเก่าซื้อน้ำมันมาเยอะๆแล้วทำให้มันเก่าใช่ไหม
ทอด2 ครั้งก็ใช้ได้เลยครับครั้งแรกครั้งสองใช้ได้เลย เอาอย่างที่ว่าเชื้อเพลิงตอนแรก
นั่นแหละที่ปอกไอ้นี่ไว้อะ
เชื้อเพลิงตอนแรกนะ ที่ว่าไอ้อ่อยตัวอ่อยเขาเรียกว่าอ่อยเอาพลาสติกอะไรติดพลาสติกนี่ได้ ให้มันติดน้ำมัน อยู่บ้านทำอะไรเตาฟืน
เตาฟืน
ไม่ใช่ที่บ้านเตาฟืนใช้ตัวอ่อยไฟ ใช้พลาสติกที่เหลือใช้จากใช้นะเผาเลย ไม่ทิ้งนะไม่เผาไม่ไปทิ้งไอ้
ไม่อะไรนะไม่เผาอะไรไม่เผา ไม่เผาให้เป็นมลพิษ
ธรรมดาชาวบ้านเขามีที่เก็บที่ฝัง <laughs> ที่ผาจ้าเขาคุณเป็นหลุมเบ้อเลอเลยรถอีโคคุณอะไร อยากพูดแต่พูดประชาติครับ พูดลำบากเหลือเกิน
ลิ้นมันแข็ง
ทำยูทูบกระบาดพูดไม่ได้
ลิ้นมันแข็ง
ใบแมงลักอยู่ตรงนั้นนะใบแมงลัก
พูดคำหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่ง
เจ้าบ่มันเจ้าบ่มันซ่อมลิ้น เวลาน้ำค้างลงปลายาตอนเช้าอ่ะ ก็เอาลิ้นไปวนทุกเช้า
สมัยก่อนสมัย20-30 ปีใส่ ไอ้เบี้ยน้ำค้างครับน้ำหมอก
อีหลีบอ
เนี่ยน้ำหมอกตอนเช้า
อีหลีบอเนี่ย
ดีเลย สมัยก่อนนะเมื่อ50 ปีที่แล้ว คนพูดก็ไม่ชัดเลยถ่าย YouTube ถ่ายคลิป เอาดูนะดูเองนะปรุงอะไร
เขาต้องยกหนีเลยเพราะว่าเดี๋ยวควันมันเข้า
3 นาทีกว่า อะไรผัดอะไร ผัดแตงนะ
ผัดอะไรนะผัดไม่แตง
ผัดแตง
แตงกวา แมนบอ
แตงกัว
แตงกัว
ผัดแตงกัว
อุ้ยภาษาอย่างอะแตงกัว
ภาษาไอ้พื้นบ้านครับแตงกัว
เหรอ
แตงกัวที่บ้านภาษาพื้น
ที่โคราชใช่ไหม
โคราช
อ๋อโคราชเขาเรียกแตงกัว
แตงกัว แตงกัว
และแถวภาคกลางเขาเรียกอย่าง
แตงข้างแตงล้าง
แตงล้าน
แตงล้าง
แตงกวา
แตงกวายาวแตงกวาใหญ่ แตงล้านเลย แตงล้าน
ลุงลุง
อ๋อ
ลุงปิดเลยปิดเลย
มันปิดเลยไม่ได้
เพราะว่ากับข้าวเสร็จแล้ว
มันอยู่แย่จนหมด
มันอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวหมดไปเอง
ไม้จนหมด
อ้าว
ปิดไม่ได้น้ำมันค้างอยู่นี่
ปล่อยมันทิ้งไปเลย
ให้ไม้ไม่หมดเลยน้ำมัน
เดี๋ยวหาอะไร ปุ๊บปุ๊บดับมัน
กี่นาที พอดีมีอะไรต้มอีกมีน้ำอะไรต้มไหม
แตงร้านแตงร้อยแตงจริง ที่เนี่ยภาคกลาง
แตงยาวไอ้ที่บ้านเรียก แตงล้านที่บ้านเรียกแตงค้างแตงใหญ่นะ
นะ เดี๋ยวกระทะหนีเลย
แตงไอ้ลูกใหญ่แตงค้าง
ได้น้ำเทใส่กระทะไหน
มันจะชอบต้นไม้เสียไว้เป็นให้มันขึ้นตายขึ้นแบบบวบอ่ะ
ใช่ไหม
ทำอะไรต่อ
เทใส่เยอะๆเลยไฟมันจะนะ
อ๋อ ใช้เวลานานในไฟกว่าจะหมดไอ้น้ำมันพวกนี้มันได้นาน
มันทนนะ
มันทน
ทนใช้
เอาง่ายๆนึ่งข้าวใช้เวลานึ่งข้าวเวลานึ่งใช้เวลานาน
ทนใช้ไม่ใช่ทน
นึ่งเสร็จ แกงเสร็จผัดเสร็จยังเหลืออีก
เนี่ย
มันยังอยู่นะ
เอ๊ะแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่
น้ำมันยังอยู่นะมันยังอยู่ในน้ำมันที่จะปล่อยไป
ไฟมันแรงดีว่ะ
พัดลม
เอามาให้แต่มันเยอะเกินแล้วมันจะหวน
มันจะเหลือไม่ใช่เหรอมันจะเหลือ
ใช่
ใส่มากธรรมดาเราไม่ใส่นี่ก็ได้เลยใส่นี่เลยก็ได้นะใส่ในนี้เลยเปิดพัดลม
แต่ใครก็จะไปเก็บอยู่แล้วก็เอาเลย
จะว่าเราจะใช้ใส่เทไว้จุดเลยเปิดพัดลมใส่
มันทำให้ทันสมัยขึ้นไง
อันนี้มันเผื่อปิดเปิดนี่ตัวนี้ มันเยอะก็ปิด ลงเยอะธรรมดาเราใส่
เนี่ยข้าวเดินใช้นานๆใส่อย่างเงี้ย
นะ
ใช้นานๆ
เราสมมติเราจะใช้ชั่วคราวนะเทลงนี้เลยน้ำมันหน่อยหนึ่งจุดให้ติดปล่อย
โอ้นี่ แรงมากเลยเนี่ย
แดงสีพัดลม
ใช่
มากๆเป็นเขียวนะไฟเขียวนะ
เดี๋ยวใช้นานๆมันจะเขียวใช่ไหม
เขียวเลย
ตอนนี้มันดำอยู่ใช่ไหม ดำหรือแดง
แดงมันแดงอยู่ส้มอยู่
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำมันพืช จะลุกขนาดนี้เนี่ย เดือดแล้ว
พัดลมมันเป่า
เดือดแล้วดูในส่งในกระทะหน่อยนี่
ฮะ
ดูในกระทะที่เดือดแล้วเนี่ย
เดือดแล้วเดือดแล้ว
โอ้โหทันใจจริงๆเลย
ประหยัดฟืนประหยัดแก๊ส
ใช่ เรานำน้ำมันที่ไม่ใช้อะเอามาเป็นให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม
ประโยชน์เลย
เพื่อมา
ทอด3 ครั้งเขาห้ามใช้
ทำกับข้าว
ธรรมดา3 ครั้งไม่ใช้ซ้ำ3 ครั้ง3 ครั้ง
ต่อไปนี้เราจะใช้น้ำมันแค่ครั้งเดียวแล้วก็เอานำมาใส่เตาเลยเพราะว่า
2 ครั้ง 2 ครั้ง ใช่ที่เหลือใส่เตาเลย
ใช่
ใส่2 ครั้ง ครั้งที่ใส่เตาเลย
เราใส่เตาเลย
ใส่เตา
ใส่เตาดับเลยใช่ไหม
นะ ตอนแรกจะยากหน่อยคือใช้พลาสติกก็ได้เศษมันจุดเลยพลาสติก
เนี่ยจริงๆเนี่ย ไม่ต้องผ่านไม่ต้องใส่ แล้วไม่เปลืองเลย
7 นาที
ไม่โต นี่ แค่ใส่นิดเดียว ในหม้อเนี่ย ถ้าในน้ำมันหมดแล้วก็ใส่
7 นาทีแล้ว เอา10 นาที เทค2ครับไอ้ถ่ายนะครั้งที่2ไอ้เตาน้ำมัน
เตาน้ำมันครับ ตอนนี้เราใช้เตาน้ำมันพืชที่เสียแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหม
แท นถ่านแทนพื้นแทนแก๊ส
แก๊สเราไม่ต้องใช้แก๊สแล้วต่อไปนี้ใช่ป่ะ
แก๊สไม่ต้องใช้ประหยัดด้วย น้ำมันไอ้เครื่องอะไรของเก่าน้ำมันใช้แล้วเอามาใส่ไว้8 นาที
โหเดือดแล้วอ่ะ
ไฟมันอยู่นั้นนะไฟอีกไกล
ต้มอะไรต้มอะไรดอก
อยู่บอกไฟเต็ม
ใส่มันไหน
กลัวมันไหม้
บัวท่าไหม อุ่นไหม อุ่นท่าไหม
อ่ะทำไม
เป่าเลยเป่าเลย
นะครับ มานะครับ ทดสอบความแรงของเตา เพิ่งได้มาใหม่วันนี้นะครับ ตอนนี้พี่ปูเป้เพชรพนากำลังถ่ายทำอยู่ พิสูจน์ว่าไอ้เตาน้ำมันกับเตาแก๊สอันไหนมันจะดีกว่ากันและประหยัดกว่ากัน แต่ผมว่าอันนี้จะประหยัด เพราะว่าน้ำมันพืชที่เราใช้เนี่ยเรามาหุงต้มหรือว่ามาทำผัดแกงอะไรก็แล้วแต่สมมุตินะ มันถ้าทิ้งไปมันก็เปล่าประโยชน์ใช่ไหม แล้วก็นำกลับมาเป็นเชื้อเพลิง
ใช่ใช่ใช่ ประหยัดดีครับ
ทำอาหารเขาเรียก อะไรนะ ระบบ
หมุนเวียน
หมุนเวียน
หมุนเวียนของใช้เอง
คิดได้เร็วมากเลยเนี่ย ทีแรกจะคิดว่าจะพูดเวียนหมุนซะแล้ว ครับพี่ ปูเป้เพชรพนานอกจากจะเป็นนักร้องก็ยังหัวใสนะครับ เอาน้ำมันที่เสียๆแล้วก็มาทำเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูนะครับต่อไปนี้จะเป็นเมนูที่สองนะครับ น้ำเปล่าๆต้มน้ำเปล่าเอาไว้ซด
ต้มน้ำ ต้มน้ำเปล่า 9 นาที
ว่าไปมันไม่เปลืองอ่ะนะเทเข้าไปหน่อย
ขายก๋วยเตี๋ยวไอ้สบายเลยขายก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศขึ้นครับ
เนี่ยจับ
ริมคลองครับทำกับข้าว เตาใหม่และเตาน้ำมันใหม่ พูดไม่อยากชัดไม่อยากพูด
เรื่องน้ำกินดิ
อิวกินน้ำที่ไหนกันวะเนี่ย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเนี่ย
ครับป้า แก้วที่คว่ำเนี่ยเหรอ นี่เธอจะต้องล้างไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย
ดูล้างวันนี้หนูไม่ได้ล้างไงเลยไม่ได้ดูไง
ไม่ไม่
ล้างทุกวัน
กระทาดอะมันมีแต่ขี้ฝุ่น
ใช่
เดือดใหญ่เลยน้ำ
น้ำเดือด
โอ้ยเร็วอ่ะเนี่ยมีไหม
อดไปก่อนดูน้ำลาย
ผ่านไป11 นาที57 58 59 12 นาที
ที่สองแรงค่ะ
มันแรงเนี่ยนะ
แรง แรงมาก
อย่างนี้นะพูดถึงนะ เนี่ย อาจารย์ที่ตลาดนัดใกล้เลยแรงๆเนี่ย
อ้าว
ประหยัด ขายก๋วยเตี๋ยวดีเลยก๋วยเตี๋ยว
ทอดไก่อะเนาะ
ความแรงความแรงเกี่ยวกับความแล้วก็ ไม่พัดลม
ไอ้ก๊อฟปิดทีเดียวก็พังหมดเลย มือหนักปิด พออีกหักเลย
ของหนูนี่ปลอดภัย
ใจบอกว่าจะทางนี้ก็ขายอีกว่ะ
อันนี้เร่งเต็มที่ เห็นไหม
เต็มเลย
เนี่ย
เต็มแล้ว
ทำไมมันแรงขนาดนี้นะ ฮะ
แรงสุดแล้วเหรอ
น้อยมันแรงมากเลยนะเอาเลย
สุดยัง
33 นาที
ลงเมื่อกี้สุดยัง
อะไรสุดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยอ่ะสุดเนี่ยอ่ะเนี่ย ยาวขนาดไหนแล้วมันแรง
ทดลองทดสอบความแรง
สอบความแรง
ของเตาน้ำมันครับ
สุดยอดเลยครับ
ทอดไก่ค่ะ
เปิดพัดลมเปิดลมแรง
อย่างนี้ถ้าไปเจียวน้ำมันหมูนี่สบายเลย
สบายเลย
สบายเลยเพราะว่าความแรง แน่นอนจริง
หมดยังน้ำหมูหมดยัง หมูเจียวหมดยัง
จะเจียวไหมเนี่ย ไม่เจียวแล้วเห็นไหม
ในหม้อมันขาย
วันนี้ไปลงเลขนะไอ้ป๊อปนะที่เนี่ยวัดน้อยนะ เจอถุงเหนียวอะไรบานเลยไปคุยราคาเท่าไหร่รู้ป่ะ8 บาทไอ้แม่เย็ด
โอ้ ขาย
13 55 56 57 58
ที่จะไปวันนี้
59
วันนั้นโดน
44 นาที
ไม่ได้ไปซื้อไม่แปดบาท
เอาอีก
เออมันขายกลางวันนะเป็นถุงเหนียวบานเลย
ไปถึงเอาไปส่งมาแล้ว
เหมือนมันเขียนพิมพ์ว่าบริษัทโตโยต้า
อีก 56 50 นาที
เป็นข้ออะไรพวกนี้ ไม่ต้องซัก ถ้ามีเพื่อนบ้างก็ต้องซัก แต่ไม่ไหวหรอก เหมือนมันไว้กลางแดดฝนนะ ซื้อยาก โอ้ใช้ได้เลยครับ พี่ปูเป้เพชรบ้านนานะครับ
เอาภาคหน่อยภาคหน่อย
แก ขี่มอเตอร์ไซค์มา
พูด
ติดเตาที่นครปฐมจากโคราชนะครับ
500 กิโล
500 กว่าโลนะครับไปกลับ1,000 โล
ไม่ถ่ายทั้งคืนมั้งเลยเบลเอ้ยไปจ้องอยู่งั้นใครก็จะมานั่งดูแก
โอ้โห เข้าไอ้นี่หมดเลย ลบเลยตอนนี้
อะ
ต้องเอาใหม่
เอาอะไร
มันต้องพากไปด้วยให้มัน เวอร์ชั่นมันน่าดูหน่อย
พูดไม่ได้เลยมันติด
ติดอะไรติดลิ้น
ดินโอเค50 15